บัดนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สามสิบ วันสุดท้ายที่ข้าพเจ้านางสาวอวิกา โหมดชัง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุวิหะระติ กะปิลวัตถุสมิง มหาวะเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปัญ ปัญเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะ ภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตัง อัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวะนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหะอิมังธัมมะสะมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตะ ตันตระภิกขโวสมาทะหังสุ จิตตังอัตโนอุชุ กะมะกังสุสารถีวะ เนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปลีคัง อินทขีลังโอหัจจะมะ มะเมชาเตจะรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสสันติอปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัทโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเว ทะทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเว ภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัญจะโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยะถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริขะพะรัง ปะหิตันตา สะมาหิตา ปุถุสีหาวะสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธาวิปัสสนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัญจะสเต ยะตวา วะเน กะปิลวัฏฐเว ตโต อมันตยิสัตถา สาวเก สาสเนระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสา นะทัสสนัง อัปเปเก สะตะมัทธคุง สหัสสัง อัฏฐสตริง สตัง เอเก สหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตมัทธคุง ทิสาสัพพาพุดาอะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ ววักขิตวานะจักขุมา ตโต อมันตยิสัตถา สาวเก สาสเนระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เยโวหัง กิตตะยิสามิ คิราหิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมา กปิลวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวตายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง อิเจเตโสระสสหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทะ มานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโก เวปุ ลัสสะนิเวสนัง พินโยนัง สตาสหัสสัง ยักขานังปะยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตรัตโถปสาสติคันธพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตาปิตสะภะโวอินทนามามหปลา อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตาปิตสะภะโวอินทนามามหปลา อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโน โมทะนามา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชา ยสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหะพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโร ตัปปสาสติ ยักขานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามหะพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะนามา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ทัตตรัตโถ ทักขิเนนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรเต มหาราชา สมันตา จตุโรทิสาทัน ทัททัลละมานา อัฏฐังสุ วเน กปิลวัฏฐเว เตสัง มายาวิโนทาสา อาโค วัจจนิกา สถามายา กุเวนทุ เวเนนทุ วิรูจะ วิภูโต สห จันทโน กามเสฏโฐ จะ กินนุคันธุ นิคันธุ จะ ปนาโท โอปมัญโย จะ เทวสุโต จะ มาตลิจันตเสโน จะ คันธัพโพ นโรราชา ชโนสโภ อาคูปัญจสิโข เจวะ ติมภะรูสุริยวัชสา เอเต จันเย จะ ราชาโน คันธัพพาสหราชุภิ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อัฏฐาคูนาภสานาคา เวสาลาสหตัชกา กัมพลัสสตราอาคูปยาคาสหยาติภิยามุนา ทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโน มหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนา อิติ เตสะนามังอภยันตทา นาคราชานะมาสิสุปันนโต เขมะมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปัทวะยะยันตา นาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภา ระภาตะโรวาวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชา มหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจะ ปหาราโท นะมุจีสหัสสตัญจะผลิปุตตานังสพเพเวโรจะสพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาภลิงเสนางลาหุพัทธมุปาคะมุง สมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโย ตถาคะมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวลาหกา วสุนังวาสโวเศโธสโกปาคะปุรินทโททะเสเตทัสทากายา สัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหปูเทวาชลามาคิสิขาริวะ อริทกาจะโรชาจะอุมมา ปุพพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะ อจุตา จะอเนชกา สุเลย รุ จิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวัน ทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมา คิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปารัคามหาปารัคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมมหาอรุณาอาคูเวคะนสาสหโอทาตะคัญญหาปาโมขา อาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาระคชามิสกาจะยสัสสิโน ทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาภวิสภ อภิวัสสติทะเสทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานะรติโนอาคูอถาคูปรนิมิตาทัสเสทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะนามา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สเถเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโน นาวัน นามันวะวะเยนะอคันฉุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมะขีลังโอคะตินนะมนาสวังทัก เขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสห สนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรัหมะโลกานัง มหาพรหมาภิติฏฐติ อุปปันโน ชุติมันโต ภิสมากาโย ยะสัส ยะสัสสิโส ทะเสฏฐา อิสสะราอาคู ปัญเจกะวะสะวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโต อาคาหะริโต ปะริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สะพรัหมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะถะ พันธะถะ ราเคนะ พันธะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุจจิตถะ โกจินัง อิติ ตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อะเปสะยิ ปาณินา ตะละมาหัจจะ สะรัง กัตวานะ เภระวัง ยะถา ปาวุสโก เมโฆ ธะนะยันโต สวิชชุโก ตถาโส ปัจจุทธาวติสังกุฏโธ อะสยังวเสตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตโต อมันตยิ สัทธา สาวเก สาสเนระเต มาระเสนา อภิกันตา เตวิชา นาถะ ภิกขโว เอเตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง วิตะราเคหิ ปกามุง เนสังโลมัมปิ อัญชยุง สัพเพวิชิตสังคามา ภยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเต ชเนสุตาติ